นะครับเป็นบรรยากาศนะผู้ชมนะบรรยากาศที่วัดหินช้าง
นะครับลูกเลยครับชิดขอบในเลยครับสามท่านครับนั่งชิดขอบเลย
นะเป็นพิธีอาบน้ำมนต์นะอาบน้ำมนต์มาอาบได้นะครับมาอาบได้ใครสะดวกใครถนัดหรือใครอยู่ใกล้อยู่ไกลมาอาบได้ ใครอยู่ใกล้ในเขตนี้ก็อาบแถวนี้ใครอยู่ใกล้ทางวัดบางจากก็ไปอาบที่วัดบางจากนะเอาสะดวกนะครับ หรืออาบทั้งสองวัดเลยก็ได้เพราะพิธีการพิธีกรรมก็แตกต่างกันเนาะ นะครับ
สองเสร็จครับลูกครับ
ลุกเลยนะเข้าจบเข้าใจนะอย่าลืมเข้าจบเข้าใจนะจบนะเป็นมิตรภาพที่ดีนะครับเข้าจบเข้าใจเอาสะดวกครับเอาสะดวก นะ ก็ถือเรามาได้เผยแผ่ให้ผู้ชมได้ชมได้ดูแล้วเนี่ยนะผู้ชมก็จะได้เห็นด้วยเป็นการตัดสินใจ เป็นการตัดสินใจเป็นการที่จะมาทำพิธีต่างๆก็แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลครับ
แรกเสร็จครับลูกครับ ที่สองเสร็จครับลูกครับ นะครับลูกนะครับชิดขอบในเลยครับสามท่านครับ นั่งชิดขอบเลยเหยียดขาตรงไปข้างหน้านะครับ เอาตรงนี้นะครับ แรกเสร็จครับลูกครับ ที่สองเสร็จครับลูกครับ นะครับลูกนะครับชิดขอบในเลยครับสามท่านครับ
ไปอย่าเดินตามเลยค่ะ
นั่งชิดขอบเลยเหยียดขาตรงไปข้างหน้านะครับ
เท้าขอใช้ซ้ายมือนะคะ
แรกเสร็จครับลูกครับ สองเสร็จครับลูกครับ เสร็จนะครับลูกเลยครับ ขอบในเลยครับสามท่านครับตั้งที่ขอบเลย ขาตรงนี้แน่ครับ แรกเสร็จครับลูกครับ
โน่ โน่อาบไหม นั่งนี่มาลูก นั่งดูตัวตักนี้
ครับลูกนะครับ ได้เลยครับสามท่านครับ
สวัสดีป้าสวัสดี
แรกเสร็จครับลูกครับ สองเสร็จครับลูกครับ เสร็จครับลูกครับชิดขอบในเลยครับสามท่านครับ ชิดขอบเลยเหยียดขาตรงไปข้างหน้าครับ คนแรกเสร็จครับลูกครับ คนที่สองเสร็จครับลูกครับ
สวัสดีสวัสดี
ก็นำมา
ผมไม่ได้เสียนะ
ก็นำไป
โอ้ยวัดอะไร
ทั่วเลยอ่ะ
ไม่ได้อยู่
ครับลูกครับชิดขอบในนะครับสามท่านครับ
งานทุกวันแหละไม่มีเขาก็เรียก แต่ไรขิงไรขิงแต่ไร
นั่งชิดขอบนะครับ ตรงนี้นะครับขอบรองเท้าไว้ด้านซ้ายนะครับ
อยู่ที่ ก็พอมีแหละเขาไม่ได้เกี่ยวเขาเห็นใจหลวงพ่อ ถ้าเราเขาไปหาหลวงพ่อเยอะ
แต่เขาต้องแยกแยะ
เออ
ไม่เกี่ยวเลย
ทุกคน
โดนโดนกี่ร้อยล้าน
ทุกคน สองพันเองดูดิ
คนแรกเสร็จครับลูกครับ
สองพันล้าน
เป็นเอง ถ้าอยู่ไปก็รออีกอ่ะ
นะ
ถ้าอยู่ก็รออีกอ่ะ
คนที่สองเสร็จครับลูกครับ เดี๋ยวนะครับลูกนะครับชิดขอบในนะครับสามท่านครับ นั่งชิดขอบในเหยียดขาตรงไปข้างหน้านะครับ มาตรงนี้ คนแรกเสร็จครับลูกครับ คนที่สองเสร็จครับลูกครับ ไม่รู้
ไม่มี
รู้จัก
ไม่มีทีเดียว
เสร็จครับลูกครับชิดขอบในนะครับตั้งชิดขอบในเหยียดขาตรงไปข้างหน้านะครับ คนแรกเสร็จครับลูกครับ
เปียกทั้งตัว
คนที่สองเสร็จครับลูกครับ เดี๋ยวนะครับลูกนะครับ ชิดขอบในนะครับสามท่านครับนั่งชิดขอบเลย มาเลยครับเด็กเข้าไปเลยครับ คนแรกเสร็จครับลูกครับ
หนาวไหม กลัวหนาวปะเนี่ย <laughs> กลัวหนาวอ่ะไม่ถอดเสื้อถอดได้เดี๋ยวไม่เปียกไง เห็นไหม
คนที่สองเสร็จครับลูกครับ เสร็จครับลูกครับชิดขอบในเลยครับนั่งชิดขอบเลย คนแรกเสร็จครับลูกครับ